เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ชายหนุ่มผู้มีคุณธรรม ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่หนึ่งร้อยสามข้อที่ห้า ห้า ผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดี ตลอดชีวิตของเจ้า วัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรีอ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงเก้า หนึ่ง ถ้อยคำของเลมูเอล พระราชาแห่งมัสสา พระราชชนนีตรัสสอนคำนี้แก่พระองค์ สอง โอลูกแม่เอ๋ย โอ ลูกแห่งท้องแม่เอ๋ย โอ ลูกแห่งคำปฏิญาณของแม่เอ๋ย สาม อย่าให้กำลังของเจ้าแก่ผู้หญิง หรือให้ทางของเจ้าแก่หญิงผู้ทำลายพระราชา สี่ โอ เลมูเอลเอ๋ย ไม่สมควรที่พระราชา ไม่สมควรที่พระราชาจะเสวยเหล้าองุ่น หรือผู้ครอบครองจะปรารถนาสุรา ห้า เกรงว่าเขาจะดื่มและลืมคำที่ตราเป็นกฎหมายนั้นเสีย และวินิจฉัยความของเจ้าทุกข์ให้เขวไป หก จงให้สุราแก่ผู้ที่กำลังพินาศ และเหล้าองุ่นแก่ผู้ทุกข์ใจอย่างขมขื่น เจ็ด จงให้เขาดื่มและลืมความยากจนของเขา และไม่จดจำความระทมทุกข์อีกต่อไป แปด จงอ้าปากของเจ้าแทนคนใบ้ เพื่อสิทธิของทุกคนที่กำลังจะพินาศ เก้า จงอ้าปากของเจ้า พิพากษาอย่างชอบธรรม จงให้ความยุติธรรมแก่คนยากจนเข็ญใจ เนื้อหา ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ สุภาษิต บทที่สามสิบเอ็ด กษัตริย์เลมูเอล เป็นผู้ประพันธ์ เลมูเอลหมายความว่าเป็นของพระเจ้าไม่มีกษัตริย์ของอิสราเอล หรือยูดาห์ที่มีชื่อนี้ ดังนั้นเขาอาจเป็นกษัตริย์ต่างชาติ หรือไม่ก็เป็นนามปากกาของผู้เขียน นักวิจารณ์และตำนานของชาวยิวหลายคนที่เก่าแก่มักจะกล่าวว่าเลมูเอลซึ่งเป็นของพระเจ้าคือซาโลมอนเอง และแม่ของเขาคือบัตเชบา กษัตริย์เลมูเอลแสดงความถ่อมตนอย่างแท้จริง โดยยอมอยู่ภายใต้การดูแลของมารดาของพระองค์ ซึ่งได้ให้คำสั่งสอนที่กลายเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพระองค์ตั้งแต่วัยเยาว์จนเป็นผู้ใหญ่ หากท่านต้องการก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ท่านต้องถ่อมตนและให้เกียรติผู้ที่อยู่เหนือท่าน ชายหนุ่มวัยรุ่นหลายคนกลายเป็นคนดื้อรั้นและชอบเที่ยวเตร่ไปตามถนนราวกับกบฏ บางคนตะโกนโต้กลับพ่อแม่และต่อสู้เมื่อถูกยั่วยุเล็กน้อย บางคนดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เที่ยวคลับ และมีแฟนสาวเพราะอยากเป็นเหมือน ผู้ชายมาดเข้มแข็ง ถ้าท่านเป็นผู้ชายและเคยทำผิดในข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้ ท่านไม่ได้เป็นคนแข็งกร้าว ท่านแค่กำลังเดินทางไปบนเส้นทางแห่งการทำลายล้าง ท่านต้องกลับใจในวันนี้และเป็นคนมีคุณธรรม เริ่มต้นด้วยการยอมรับพระเยซูเข้ามาในใจของท่าน หากท่านยังไม่ได้ทำเช่นนั้น และยอมจำนนต่อพระองค์โดยสิ้นเชิง เพื่อที่พระองค์จะเปลี่ยนแปลงท่านจากภายในได้ ท่านที่รักของดิฉัน ท่านต้องเรียนรู้ที่จะสุภาพและมีความรับผิดชอบ ท่านต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขความขัดแย้งกับผู้อื่นอย่างเป็นมิตร โดยไม่ต้องชกต่อย ท่านต้องไม่ต่อยใคร ถ้าท่านเป็นผู้ชาย ท่านต้องใช้ชีวิตอย่างมีความรับผิดชอบ ท่านจะไม่กลายเป็นผู้ชายที่มีคุณธรรมทันทีเมื่อท่านแต่งงาน ท่านต้องเติบโตขึ้นเป็นผู้ชายที่มีคุณธรรม โดยประพฤติตนอย่างถูกต้องตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ประเด็นสำคัญ ท่านต้องเริ่มประพฤติตนอย่างถูกต้อง หากท่านต้องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ